เมื่อครั้งนำอีนางวิ่งว่าวละจำได้ไหม เรากระทุ่งหัวทะเล ให้พี่คนวิ่งให้อีนางคนส่ง พอถึงสายธงก็ติดลมถมเท พี่สาวน้องชัก พี่ชักน้องสาว เอาสาวสาวสาว เอาชักชักชัก เอาชักชักชัก เอาสาวสาวสาว เอาจนได้สายว่าวละพันกันหมุนเม พี่เคยนำนางฟังเสียงธนูเสียงดังเข้าหูยามลมหันเห ว่าวผู้ละธนูใบลานเสียงดังสนั่นละ
กิน
กิ๋น
แดก
กิน อร่อย
ลำ
หลอย
แซ่บ ร้อน
ฮ้อน
ฮ้อน
ฮ้อน กลับบ้าน
ปิ๊กบ้าน
ลบบ้าน
เมือบ้าน ผู้ชาย
ป้อจาย
บ่าว บักผู้ชาย
ผู้หญิง
แม่หญิง
หญิง ผู้สาว
เด็ก
ละอ่อน
เด็ก
เด็กน้อย สนุกสนาน
ม่วน
หนุก
ม่วน รู้
ฮู้
ฮู้
ฮู้ พูด
อู้
พูด เว้า